ซินแสหมิงนะครับวันนี้อยู่ที่ศิวาคาเฟ่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบวันนี้เรามาใช้สถานที่นี้ถ่ายทำ นะครับดวงชะตาในปี สองห้าหกแปด นะครับปีมะเสง นะครับปีที่ดาวมีการขยับโยกย้ายเป็นดาวใหญ่ๆทั้งหมดและในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับคุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับแล้วก็ในปี สองห้าหกแปด นั้นดาวราหูได้ขยับ ย้ายนะครับในวันที่ ห้า พฤษภาคมเวลาประมาณ เก้าจุดสี่สี่ น.ย้ายมาอยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดี ต้องบอกชาวลัคนาราศีมังกรว่าในปี สองห้าหกแปด นั้นเป็นปีที่คุณมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของภาระในเรื่องของงานแต่เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่อยู่บนพื้นฐานของความเจริญก้าวหน้า มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานและก็เรื่องของการเงินมีโอกาสได้ทรัพย์สินบางอย่างเป็นของตัวเองอาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นคอนโดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งก็แน่นอนครับจะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างยิ่ง มกราคมนะครับจะมีโชคดีเรื่องของการเงินเข้ามากุมภาพันธ์นี้เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานมีนาเมษาการงานขยับดีขึ้นแต่ก็จะเป็นช่วงที่มีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของภาระหรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับงานยังมีความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเรื่องความรักนะครับอย่าเพิ่งไปให้ใจใครอย่าไปตกหลุมรักใครในช่วงนี้เพราะจะทำให้เกิดความจุกจิกยุ่งยากใจแทนที่เราจะเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับอย่างอื่นก็จะมาจุกจิกเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้จะคบใครรักใครขอให้ดูให้ดีไตร่ตรองให้ดีพอเข้ากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นชะตามีความสำเร็จขยับดีขึ้นตลอด อย่างไรก็ดีด้วยอิทธิพลของดวงดาวด้วยโครงสร้างของดวงตรงนี้นั้นทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเองมีความสำเร็จความมั่นคงในหน้าที่ของการงานหลายคนมีภาระเพิ่มขึ้นแต่การเงินก็จะเพิ่มขึ้นหลายคนนะครับได้ไปคุมนะครับตำแหน่งใหม่ๆในเรื่องของงานซึ่งหมายความว่าคุณเองนั้นมีโอกาสจะก้าวหน้าจากหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จจากหน้าที่การงานหรือสิ่งที่คุณเข้าไปรับผิดชอบเจ้านายนะครับจะไว้ใจคุณมากยิ่งขึ้นคุณน่าจะได้เงินได้ความรับได้สิ่งที่โชคดีนะครับได้รับสิ่งที่ดีจากองค์กรหรือว่าสิ่งที่คุณเข้าไปทำงานด้วยการจอยกันต่างๆในที่ทำงานนั้นน่าจะมีความสำเร็จดีขึ้นกว่าช่วงปี สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดาวเสาร์จะมีการขยับอยู่ช่วงหนึ่งเป็นการขยับไปโยกหน้านะครับ อยู่ในภพที่สามก็ยังได้ตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่ นั่นหมายความว่าคุณจะมีสังคมที่เปิดกว้างมากขึ้นในเรื่องของการงาน มีความสำเร็จเข้ามามากยิ่งขึ้น มีโอกาสจะโดดเด่นมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานที่คุณเข้าไปทำเข้าไปรับผิดชอบอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีมังกร ดาวความรักของคุณในปี สองห้าหกแปด ดีกว่าปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งปี สองห้าหกเจ็ด คุณมีความรู้สึกว่าคุยกับใครคบกับใครไม่ค่อยได้นาน คุยคุยกันสักแป๊บหนึ่งก็พอรู้นิสัยจริงๆแล้วก็ไม่อยากไปต่อไม่อยากคบ ในปี สองห้าหกแปด ความรักน่าจะเดินขยับดีขึ้นกว่าปี สองห้าหกเจ็ด เผื่อคุณจะได้คบใครหรือมองใครช่วงนั้นน่าจะเจอคนที่ดีน่าคบหากว่าในช่วงปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนคนที่มีความรักมีครอบครัวอยู่แล้ว ความรักจะมั่นคงขึ้น คุณจะมีความปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจมากขึ้น ใครที่ ลงหลักปักฐานใช้ชีวิตคู่หรือมีคนรักที่แน่นอนแล้ว ให้มองไปที่ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าของทั้งสองคน มีโอกาสจะ สำเร็จก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Bright ที วี Bright Today นะครับกับดูดวงดีในทุกๆช่องทางและโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงในทุกๆช่องทาง ขอบคุณอีกครั้งสำหรับศิวาคาเฟ่ คาเฟ่ดีๆนะครับ อาหารอร่อย บรรยากาศดีมากในลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ซินแสหมิงไปก่อน สวัสดีครับ